Honda ยืนยันนะครับ มาร์ค มาร์เกซจะยังไม่กลับมาลงสนามนะครับในยูโรเปียนกรังปรีนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดมาร์ค มาร์เกซออกจากการแข่งขัน race ที่สองนะครับ ก็คือรายการโมตุนกรังปรีในบาเลนเซียนะครับ และรายการมิโอกรังปรีนะครับที่ประเทศโปรตุเกส ก็คือจะยืนยันก่อนนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้มาร์ค มาร์เกซจะยังไม่ลงทำการแข่งขัน แต่การพูดคุยเรื่องมาร์ค มาร์เกซนะครับที่ไม่ได้กลับมาหวดรถอีกเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบ นั้นเป็นไปได้อีกครับ เมื่อสเตฟาน แบรดเดิลนักบิดที่ลงทำการแข่งขันแทนมาร์ค มาร์เกซนะครับและเป็นผู้ทดสอบของ HRC นะครับบอกกับทีวีออสเตรียว่าเขาจะยังคงเป็นตัวหลักนะครับสำหรับ สาม race ที่เหลือนะครับของบาเลนเซีย สอง race แล้วก็อีก หนึ่ง race ที่ประเทศโปรตุเกสเป็นสนามปิดท้ายซีซั่นครับเบรดเดิลนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะขี่จนจบซีซั่นนี้นะครับเบรดเดิลได้บอกกับทีวีออสเตรียนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ของ ทูเรล จี พี นะครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาสามารถพูดมันได้อย่างเป็นทางการหรือไม่ แต่มันเป็นเรื่องจริง มาร์ค มาร์เกซต้องตั้งสมาธิว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ดี เบรดเดิลไม่คิดว่ามันจะคุ้มค่าสำหรับมาร์ค มาร์เกซที่จะลองเสี่ยงทำอะไรแบบนี้ มาร์คต้องหายดีอีกครั้งในระหว่างนี้ หมายถึงตอนนี้จนเปิดซีซั่นใหม่ในปีหน้านะครับ ยังมีงานอีกมากมายรอผมอยู่ หลังจากการแข่งขันที่บาเลนเซีย สอง ครั้ง ผมจะไปที่เคเรสเพื่อทดสอบรถ และจากนั้นผมจะไปที่ปอร์ติเมาในตอนสุดท้าย ตอนนี้ Honda ยืนยันว่าเบรดเดิลจะยังควบ อาร์ ซี สองถึงสาม วี นะครับของแชมป์โลกอยู่สำหรับการแข่งขันที่บาเลนเซีย สอง race แต่ยังไม่ตัดความเป็นไปได้นะครับที่มาร์ค มาร์เกซจะปรากฏตัวใน สอง การแข่งขันสุดท้ายนะครับก็คือบาเลนเซีย สอง race แล้วก็ปอร์ติเมาสนามสุดท้ายนะครับ แม้ว่าจะต้องรับความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นก็ตามนะครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม ยอมรับว่าการพัฒนารถ อาร์ ซี สิบหก MotoGP ที่จะใช้ลงแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนักแข่งที่ค่อนข้างไม่มีประสบการณ์ จะเป็นความท้าทาย แต่เชื่อว่าจัดการสถานการณ์ได้ รถแบรนด์สัญชาติออสเตรียจะเสียหัวหอกอย่างโปเอสปาการโรนะครับให้กับ Honda ในปีหน้า ดาวบิดชาวสเปนนะครับอยู่ร่วมกับ เค ที เอ็ม ตั้งแต่เปิดฤดูกาลในปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นหัวหอกในการพัฒนารถแข่ง ทีมงานของ เค ที เอ็ม ชุดใหม่นะครับจะนำโดยมิเกล โอลิเวราซึ่งจะเป็นฤดูกาลที่ สาม ของเขานะครับใน MotoGP และมีแบรดบินเดอร์ซึ่งจะเป็นกระบี่เล่มรองครับในขณะที่อีเกอร์เลโกนานะครับจะยังคงอยู่กับเทคทีพร้อมกับดาริโนเปตุชีนักบิดจากดูคาติ เค ที เอ็ม ก็จะหมดสัมปทานในปีหน้านะครับ นั่นก็หมายความว่าจะไม่สามารถทำการทดสอบแบบส่วนตัวกับนักแข่ง และเมื่อถูกนักข่าวถามว่านักแข่งที่ยังไม่มีประสบการณ์ จะเป็นปัญหาสำหรับการพัฒนา อาร์ ซี สิบหก หรือไม่เซบาสเตียนไรนะครับ ผู้ประสานงานด้านเทคนิคของ เค ที เอ็ม นะครับ มั่นใจว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับเซบาสเตียนนะครับยังบอกอีกว่ามันเป็นความท้าทายใหม่นะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วแต่ตัว เค ที เอ็ม นะครับในปีหน้ายังมีดาริโน ปิตุชชีนะครับที่มีประสบการณ์ เปตุชชีมีประสบการณ์ก็จริงนะครับ แต่ประสบการณ์ที่เขามีไม่ใช่กับ อาร์ ซี สิบหก นะครับ และมันเป็นสิ่งที่ เค ที เอ็ม จะต้องจัดการ เซบาสเตียนนะครับบอกว่าเขาคิดว่านักแข่งทุกคนกำลังพัฒนาไปในทางที่ยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องจริงในบางเส้นทางที่พวกเขาไม่สามารถรับประสบการณ์ได้ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ เราจะทำให้ดีที่สุด เขาคิดว่าโดยรวมแล้วในการพัฒนาการตั้งค่าที่ทำในช่วงเวลาการแข่งขัน พวกเขามีประสบการณ์มากมายอยู่แล้ว มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ แม้ว่ามันจะเป็นรถของคนอื่นก็ตาม หมายถึงว่าที่มีนักแข่งนะครับสลับตำแหน่งเก้าอี้ในทีมนะครับ ถึงว่ามันจะเป็นรถคันใหม่ของพวกเขานะครับ แต่ว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการตั้งค่าอยู่มากพอสมควรนะครับ ทางด้านเซบาสเตียนจึงไม่ได้พะวงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และเราจัดการสถานการณ์นี้เอง แน่นอนว่าเราจะไม่จัดการในลักษณะเดียวกันกับตอนนี้ เพราะตอนนี้เรามีนักแข่งคนหนึ่งที่มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นๆ แต่เขามีนักแข่งหลายคนและนักแข่งมือดีมากมายนะครับ และเขาพร้อมที่จะกระจายงาน ในที่สุดเขาคิดว่าปีหน้าพวกเขาจะทำได้ดีครับ การสูญเสียสัมปทานของ เค ที เอ็ม นะครับ เป็นผลมาจากการชนะของบินเดอร์นะครับ แล้วก็โอลิเวร่านะครับ ในปีนี้นะครับ หมายความว่า เค ที เอ็ม ต้องเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนานะครับ แล้วก็มุ่งมั่นมากกว่าเดิมนะครับ ที่ต้องทำนะครับก็คือการลง test รถนะครับ แล้วก็พัฒนารถในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้นะครับ เค ที เอ็ม อยู่ในจุดที่น่าสนใจ เพราะการเสียสัมปทานไปนะครับ นั่นคือความท้าทายพิเศษที่ เค ที เอ็ม ต้องเผชิญในฤดูกาลหน้านะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ทิศทางในการพัฒนาเทคนิคที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ยังรวมถึงแนวทางการทำงานกับทีมทดสอบโรงงานนะครับ และทีมแข่งเพื่อทำรถแข่งที่ดีที่สุดนะครับ ออกมาสู่สนาม และทีมแข่งเพื่อทำรถที่ดีที่สุดนะครับ ออกมาวิ่งบนสนามนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เค ที เอ็ม สามารถทดสอบหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับนักแข่งรถนะครับ อนาคตของ เค ที เอ็ม ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดังนั้นหาก เค ที เอ็ม ต้องการที่จะทดสอบอะไรก่อนที่จะออกไปแข่งนะครับ ก่อนหมดฤดูหนาวนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพวกเขาที่จะพัฒนารถให้ดีที่สุดก่อนที่จะใช้กฎโรงงานอย่างจริงๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันในวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวของการข่าวของมาร์ค มาร์เกซนะครับที่ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าสามสนามที่เหลือ race แรกนี้นะครับที่วาเลนเซียมาร์ค มาร์เกซไม่ได้ลงแล้วนะครับ แล้วก็อีกสอง race ที่เหลือนะครับก็คือวาเลนเซีย race ที่สองนะครับแล้วก็ปาติเมาต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าสอง race ที่เหลือมาร์ค มาร์เกซจะได้ลงทำการแข่งขันหรือไม่นะครับ แล้วก็ข่าวของที่ เค ที เอ็ม นะครับที่เสียสัมปทานไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าการชนะของบินเดอร์และมิเกลโอลิเวร่านะครับที่ทำให้ใช้กฎโรงงานอย่างเต็มตัวนะครับ ผมว่า เค ที เอ็ม ก็คงจะดีใจครับที่ว่าขึ้นไปอีกหนึ่ง step แล้วนะครับ ปีหน้าจะสนุกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราได้เห็น เค ที เอ็ม ในปีนี้แล้วครับ การพัฒนารถของเขาแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับทำได้ดีนะครับ ขึ้นมาอยู่หัวแถวได้อย่างสวยงามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานและนักแข่งทุกคนนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ